ขอเดชะองค์หญิงพะยะค่ะ หม่อมฉันว่า ไอ้มังลายมาต้องช่วยพระองค์ท่านเอ้ามาพอดี
เจ้าพี่
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เป็นยังไงบ้างเพคะ ปลอดภัยดีหรือเปล่า
สรวดี พี่ปลอดภัยดีจ้ะและเจ้าล่ะเป็นอย่างไรบ้าง
หม่อมฉันไม่เป็นไรเพคะห่วงแต่เจ้าพี่ แล้วมังรายนะเพคะ
มังราย ข้าพเจ้าชเวลองขอบใจ หากแม่ข้าไม่ได้เจ้า ข้าก็คงจะตายอยู่ที่หงสาไปแล้ว
ขอเดชะพระองค์ท่าน ก่อนที่หม่อมฉันจะเดินทางมาช่วยเหลือ องค์หญิงสุรัตวดีและท่านน้ามังมหารามิน ได้ให้คำมั่นสัญญามีลายลักษณ์อักษร หากแม้นช่วยพระองค์กลับมาได้ องค์หญิงสุรัตวดีจะแต่งงานด้วยพะยะค่ะ
อะไรกับท่านเหรอเป็นความจริงหรือเปล่า
ถ้าหากว่าหม่อมฉันกับองค์หญิงไม่ทำตามคำมันก็ไม่ไปช่วยพระองค์ท่านมันจำเป็นต้องทำพระเจ้าค่ะ
เอา
มังราย
หลักฐานก็ไม่
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
หลักฐานอะไรข้าอ่านไม่ออก
ก็เป็นสัญญาที่ทำกันนะพระเจ้าค่ะ
เอาเดี๋ยวมึงเป็นเจ้าได้ยังไงมึงอ่านไม่ออก
ก็มันไม่ใช่ภาษา
มัน
อ๋อ
บ้าน
ไม่ใช่ภาษาไทย
ไม่ใช่ภาษาไทยเหรอ
ใช่
โอ้เอาแล้ว
นี่
เอาแล้ว
เป็นภาษาจีน
เอาแล้วส่ง
ท่านน้าอ่านก็แล้วกัน
ทีนี้ ภาษาจีนเขาส่งกันมั่วเลยทีนี้
เอาไอ้บังไร ที่มึงคิดอะไรของมึงเนี่ยฮะ
มึงยิ่งเล่นยิ่ง
อีตอนทำสัญญามึงก็เขียนภาษาไทยดิเขียนภาษาจีนกูก็ไม่ค่อยคล่องอยู่แล้ว
อ่านไปเถอะให้พระองค์เข้าใจก็พอละ
จีนบ้านเลยหน้าดำอย่างนี้
ดีนะพ่อกูเป็นมีเชื้อไหหลำอยู่
หำไหลเหรอ
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
โอ้นั่งลำบากนะ
อ่านให้ฟังหน่อย
กี่เงี้ยวตัวไทย
นั่นแน่ นึกไม่ออกแล้วเอา ได้กี่เงี้ยวมาแล้วเอาแดกให้หมดถ้วยกี่เงี้ยว
เรื่องมันเล่นนานไงกูลืมไง
มั่ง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 
มาฮะ
มั่งสี่ตัวอ่ะ
กี่เงี้ยวตัวไทย
ก็ยังไปกี่เงี้ยวแก
มาเริ่มต้นไง
อ๋อเข้าใจ เอางี้อ่านได้ปะอ่านได้ปะ
อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
โอเค
ลืมไปว่าน้องสาวข้าเนี่ยเรียนภาษาจีนมา
ใช่
องค์หญิงเรียนสูงไหมอะ
โชว์วิชาหน่อยน้องพี่
องค์หญิงต้องมั่งแล้วล่ะ
จะดีเหรอเพคะ
ดีสิจ๊ะ
มังสีโส
นี่
นี่
ซื้อเกเหล่าก่าย
เฉียบ
ลายสีสี ลายปีเอง
เอามานี่เลยองค์หญิงจะให้มีผัวเป็นหมาซะแล้ว
ขออภัยฉบับนี้พระเจ้าค่ะอันนั้นผิดไม่ใช่
คนละฉบับ
ไอ้ฉากเมื่อกี้เนี่ยไอ้โจ้มาทำไว้อันนี้
อะไรของมึงเนี่ย
อันนั้นมันซองใส่พระเจ้าค่ะ
ฮะ เป็นความจริงเหรอเนี่ย
นึกจะเข้าใจก็เข้าใจตั้งนั้น
นึกว่าจะมีอะไร
จะว่าไปแล้ว
เอาแล้วเหรอ
หากแม่ข้าพเจ้าชเวลอง
ฮะ
ยกสุรวดีน้องสาว
เอาสิเอา
ให้กับไอ้มังรายไป
โอ้ย
ถ้ากับข้าตัดคู่แข่งไปหนึ่งคนถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดี
สุดยอด พระองค์ท่านหม่อมฉันอยากจะรู้พระองค์มีเครื่องในว่าพระเจ้า
มีไว้
นึกว่าใครเอาเครื่องในพระองค์แล้ว
เอาสิว่ามังราย ในฐานะที่ข้าและน้องเป็นกษัตริย์ ตัดแล้วคืนคำไม่ได้ หากเป็นเช่นนั้นข้าพเจ้าชเวลอง ขอยกสุรัตวดีให้กับเจ้าเป็นคู่แต่งงานและแต่งในวันนี้เลย
พี่เบิร์ดรับรางวัลด้วยครับ
ทหาร ไปเอาหอยมา
หอยมาไอ้ต๊อบ
ขอบคุณพี่สุด้วยนะครับ
อะไรเนี่ย
มันหาไม่ทันในตอนนี้มันหายแล้วนะ
มันไม่เหมือน อันนี้เหมือนเลย
อันนี้เราเล่นง่ายหรือเรามาง่ายกันเนี่ย
ข้าจะไปลองขออวยพรเจ้าทั้งสองคน
หอยเบลอเบลอ
ครองรักมีความสุข หนักนิดเบาหน่อย ก็อภัยให้กันนะน้องนะ
เชิญท่านนะรับขนมถังแตกไปถวายพระองค์
น่ากินเหมือนกันนะ สมใจปรารถนาเพิ่งแล้วนะขอให้มีความสุขแล้วกัน อ่ะ ไอ้เจชาย
ไอเลตาตกๆนะรับงานกลางวันแน่เลยวันนี้
ขอให้เจ้าทั้งคู่จงสุขสันต์ อยู่ร่วมกันคู่ชีวิต ติดข้างกาย
มาสักคึกคืนเลย
มีความสุขมาก
กูบอกแล้วอย่ารับงานกลางวันมึงก็ไม่เชื่อ
เรียบร้อยแล้ว
ให้มันคึกคืนหน่อยไม่ใช่มาโศกสัน
ร้องก็ตกอกตกใจเลย ขอ ให้เห็นแล้วเดี๋ยวหาไปแล้วเล่นยากเลยเนี่ย
วันนี้
กูดูเยอะแล้วจำได้
ไม่วันนี้เขาได้เท่าไหร่
ขอให้อยู่ดีมีทุกข์
มีสุข
สุขไม่ต้องหาอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็เลิกกันไป เจ้าบ่าวก็ไปหาเมียใหม่เจ้าสาวหาใครไม่ได้หม่อมฉันยังอยู่นะพระเจ้าค่ะ
โอ้ยรูปร่างยังบุเรงนองเลย
อะไรมึง อ่ะมาเร็ว ได้เวลาละหมาดแล้ว
แล้วนิมนต์พงนิมนต์พระมาอย่างเจ้าบ่าวมีเมียเนี่ยเดี๋ยวเขามาตามตบที่งานทำไง
ไม่เกี่ยวกับ
คนละคนกัน
ใช่ป่ะ
คนละงานกัน
เอาใครเชิญแขกเรือมาเลย
ยังมีอีกไหมถ้าไม่มีจะได้ส่งตัวเข้าหอ
นี่ครับท่านผู้ชมรูปแบบการแสดงของพระเอกนพรัตน์ ไม้หอมลิเกสะท้อนสังคม
เดินถือน้ำสัง
มาแล้ว
หลังรถ มาพร้อม กับหยด น้ำตา เขามาแอบ วิวา เปลี่ยนรักมัง หวานชื่น คงสิ้น หวัง รักมังราย ยิ่งคง ไม่ได้ กลับคืน มังลาย คนทรยศ
อ้าวเฮ้ย
เป็นเรื่องแล้ว
สุมามัน
กูว่าแล้วแม่ง
ไอ้เจไทยเมียมึง
มีทะเบียนสมรสมาจริงด้วย
ตามไปเลยเร็ว ตามไปเอาเมียมึงขึ้น
โอ้ เฮ้ ช่องส่งครับการแสดงลิเกสะท้อนสังคมวันนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชมในท้องเรื่อง